อันนี้อันนี้คือ
จะรีบกลับไปซักผ้า
อันนี้คือคอนเทนต์คืนความสุขให้กับ FC ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเล่นเกมกันโอเคอย่าจับได้ปิดตาเลยนะ
อืม
ความบ่
เอามา
เอาขังขังขังก่อนมา
ตื่นเต้นบ่
เออ
อ่า
แล้วมันก็แย่
โอ
ง่ายเลย้โอ้ย
ย
โอ้
ง่ายพ่อเนี่ย
ง่ายแท้
ยง่ายพอด
บอกเอ้ยเอาใกล้เอ้ยไกลกันนี่
อีกครับ
เออไกลไกลไกล
นี่ต้องแบบนี้เด้นี่นี่นะ
ทุบอย่างเงี้ยบ่มันแย่เขาไว้ท่าน
เออ
มันจะมืออ่อนเลย
เอา เอาเร็วดิปึ๊บเลยดิ
ต้องแทงทั้งทั้ง
โอ้มาได้มาได้ไอ้น้องขี่โกง
อืม
เออ พี่นกพี่โกง
เอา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 เดี๋ยวมึง
พี่ออสพี่ออสดูพี่ออสดูพี่นกพี่โกง
ใช่
เออพี่ออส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 
โอ้ย
โอเค
โอเคพี่นกพี่โกง
เอา
พี่โนขี้โกงตรงไหน
ปิดตานะ
แกก็ทำได้แล้วนี่
เออ
อ่ะเออต้องแบบนี้
อืมอย่างงี้
เออ
ต้องแบบนี้
เอาอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งเปลี่ยนข้างเอ้ยพลิกพลิกข้างอันนี้อันนี้พลิกข้างนี้กับต้องข้างนี้
ค่ะ เออ
แมวที่สลับข้างมันเสียมันสีงงเลย
เอา
เออนี่
เออ
เออ เห็นป่ะ
เราต้องทำเงี้ยนั่นไง
เออเขาสามเทีย
เออเข้าอย่างเงี้ยเออ
มันงงเนอะเวลาโดนปิด
แมน
มันเออ
ตาแล้วนั่นแหละ
แมน
ตามันลาย
อ่ะแล้วทำไมพี่นกทำได้ล่ะ
ที่นกทำช้าไงที่นก
พ่อเนี่ยเพิ่งมีสัมผัสพิเศษเนาะ
ฮะต้องต้องทำมันเร็ว
ต้องทำไวๆ
ใช่
อืมมันผิดกฎกติกา
อ่ะ
เอานั่ง
พี่นกมาจับ
อ่ะ
เอาพี่นกจับเอาพี่นัทจับมา
อ่าพี่นัทจับ
มา
ให้พี่นัทก็จะขยับไม่เอาให้พี่นกจับพี่นัทไม่ชอบ
อะไรวะ
พี่นกจำ
มีการระแวง
อ่ะพี่นัทไปไปปิดตาเอา
ไม่ไม่ไม่
มาพี่นัทปิดตามา
เออพี่นัทปิดตา
มา
เจ้านั่นแหละ
พี่นัทปิดตา
เร็วเร็ว
พี่เบียร์พี่เบียร์ปิดตา
อืม
ๆเออ พี่เบียร์ปิดตาดีแล้ว
เอาพี่นกยืนตรงนี้
เออ
พี่นกมายืนตรงนี้
อืม
ไม่ก็ให้ให้นั่นแหละปิดตา
เอาทำไมอ่ะ
ให้บ่าวเบียร์ปิดตา
เอาไม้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 
ไหน
ให้บ่าวเบียร์ปิดตา
เอา
พี่ปิดตาพี่นานะ
โอเคครับ
พี่นาพี่นาเอาข้างนี้ก่อน
เออ
ข้างไหนก่อนล่ะ
ข้างนี้ข้างนี้
เอาข้างนี้ว่ะ
โอเค
อืม
ปิดตานะ
เอาพี่นกมันไกลมือข่อยบ่ถึง
เออ เอา
เอาเขาไปอีกเออเอาเขาไปอีก
มันไกลมือข่อยบ่ถึง
เออเอา
เอาเข้าอีก
เอาไว้อีก
เอา FC มาดูกันนะลุ้นลุ้นเด้อเอา
อ่าปิดตานะ
โอเค
เอา
อืม
ขออนุญาตขอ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 อนุญาตทุกคนสัมผัสพี่
หนึ่ง
เดี๋ยวมีมีมีอะไรใน
นานะครับ
เนี่ย
มือเปล่า
ไม่มีอะไร
นี่แหละ
ไม่เชื่อ
มีอะไรไหมโอ้ยเบียร์ไม่น่าเลย โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยเกมแตกโอ้ย
โอ้ ย
อีเบีย
โอ้ย
คิดว่าเล่นกับใครอยู่
โอ้ย
เล่นแอะเล่นแอะ
มันหนาก็มันหนาเลย
เขาดูคลิปเขาดูคลิปเรามาแล้ว เจ้าไม่ได้ดูหรอก
คิดว่าเล่นกับใครอยู่
เออเขาเขาแอบดูคลิปเรามาหมดแล้วเจ้า
โอ
ยังไม่ดูยังไม่เคยดูเลย
้ อ้าวเหรอ
เออเออ
น้องยังไม่เคยดู
เบียร์ไม่น่าถามนะเบียร์น่าจะปิดเลยเนาะ
เออ
เออ
ถามทำไม
กลัวไง กลัวพี่นาโกรธไง
ไม่ได้ต้องถาม
ฮะ
โอ้โห
แกไม่ใจกล้าและหน้า จ้าทิ้งกับพี่นัทนี่แกจังเลยนะ
โอ้
โอ้โ
จังจริง
โอ้รอดครับรอดรอด
ห พี่ล่ะพี่ล่ะพี่ทำไมพี่ไม่มาปิดล่ะ
รอดไปครับรอดไปครับ รอดไปครับรอดไปครับ
ต้องเป็นผู้หญิงมาปิดสิ
เฮ้
โอ
ยไม่ต้องโทษค่อยหรอก
้พลาด
ไอ้เบียร์เบียร์ไม่น่ารีบเอาเลยไม่น่าแตะเลย
โอ้โหพลาดได้ไงเนี่ยโอ้โห
พลาดเลย โอ้ย
เฮ้ยเอา
แผนแตกเลยไหมน่ะ
แขนแตกเลยไหม
แผนแตกเลยไหมน่ะ โอ้ย
โอ้ยเอาทุกคนนะไม่สำเร็จนะครับ ผมไม่สำเร็จนะ
ไม่สำเร็จครับ
ไม่สำเร็จ.
ครับ